สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเก๋ในชั่วโมงภาษาไทยนะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์นี้เราอยู่ที่สระอูนะคะ มาดูใบงานสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูมีใบงานให้เช่นเคยค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆลอกใส่สมุด มาอ่านใบงานกับคุณครูก่อนนะคะ คำสั่งเขาให้ทำอะไร ให้นักเรียนอ่านคำ แล้วนำไปเขียนให้ตรงกับภาพ เห็นไหมคะ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ เขามีคำให้เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านก่อนนะคะว่ามีคำอะไรบ้าง เวลาอ่านค่ะ เด็กๆต้องอ่านจากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวาอย่างนี้นะคะ เราจะไม่อ่านลงแบบนี้นะคะ เวลาเขียนเราก็จะไม่เขียนลงแบบนี้ด้วยนะคะ เราจะเขียนจากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะคะ แล้วก็เขียนทีละบรรทัดนะ คำที่หนึ่งค่ะ อ่านตามคุณครูนะ ถู ถออูถู ฟู ฟออูฟู ชู ชออูชู ปลาทู ปอลออาปลา ทออูทู ปลาทู รูหู รออูรู หออูหู รูหู คูนา คออูคู นออานา คูนา บูชา บออูบู ชออาชา บูชา ปูนา ปออูปู นออานา ปูนา ตาจู ตออาตา จออูจู ตาจู ดูทีวี ดออูดู ทออีที วออีวี ดูทีวี มีงูมา มออีมี งออูงู มออามา มีงูมา หนู อันนี้เป็นคำหอนำนะคะ อ่านได้หลายแบบค่ะ แบบที่หนึ่งค่ะ หอนำนอ อู หนู แบบที่สองค่ะ หอนำนอ อ่านว่าหนอ หนอ อู หนู แบบที่สามค่ะ สะกดว่า หอ นอ อู หนู สะกดแบบไหนถูกหมดนะคะ อ่านว่าหนูเหมือนกัน แต่ว่าคุณครูจะสอนแบบนี้ค่ะ คุณครูจะให้สะกด หอ นอ อู หนู เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัด ให้เด็กๆลอกคำที่ เอ่อ ลอกข้อที่หนึ่ง สอง สาม ในสมุดเหมือนเช่นเคยนะคะ เราเคยทำใบงานในลักษณะแบบนี้แล้ว คุณครูจะพาทำค่ะ อ่ะ เด็กๆเปิดไปสมุดของเด็กๆนะคะ เปิดหน้าต่อไปนะ คุณครูเขียนวันที่ไว้รอแล้วค่ะ เขียนวันที่ให้ถูกบรรทัดนะคะ เว้นหนึ่งบรรทัดค่ะ เขียนชื่อวิชาวิชาภาษาไทย เขียนแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะเขียนคำสั่งลงไป เว้นหนึ่งบรรทัดค่ะ เขียนคำสั่ง เขาให้ทำอะไร ให้นักเรียนอ่านคำ เขียนเลยค่ะ หอ ไอ ไห ไม้โท ให้ นอ อะ กอ นัก รอ เอีย นอ เรียน ให้นักเรียน อ่านคำ อ อานอ อ่านไม้เอก อ่า ดูที่วรรณยุกต์เอกด้วยนะคะ อยู่เส้นหลังของออ่างเท่านั้นนะคะ คออำคำ ให้นักเรียนอ่านคำ ค่ะ ต่อไปค่ะ เว้นวรรคค่ะ แล้วนำไปเขียน เว้นวรรคนะคะ แล้ว รอแอวอแล้วไม้โทแล้ว นออำ นำ ปอ ไอ ไป แล้วนำไป เอ๊ะ คุณครูขา บรรทัดมันหมดแค่นี้ทำยังไงคะ ต่อบรรทัดใหม่ค่ะ เว้นหนึ่งบรรทัดค่ะ เขียนงานทุกครั้งเว้นแค่หนึ่งบรรทัดเท่านั้นนะคะ เขียนต่อให้จบค่ะ เขาบอกว่าแล้วนำไปเขียน เอามาต่อด้านล่างค่ะ เขียน ให้ตรงกับภาพ ขอเอีย นอเขียน แล้วนำไปเขียนให้ตรงกับภาพ หอไอไหไม้โทให้ ตอรอโองอตรง คำควบกล้ำนะคะ อ่านว่าตรงนะคะ อ่านออกเสียงรอเรือมาด้วยนะคะ ให้ตรงกับภาพ กอะบอกับ สะกดเขียนค่ะ พออาพอภาพ แต่สะกดอ่านว่าพออาบอภาพ สะกดคนละแบบนะคะ อันนี้เป็นคำที่ไม่ตรงกับมาตราตัวสะกดนะ เดี๋ยวเทอมสองคุณครูจะสอนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ เสร็จหรือยัง ต่อไปเขียนข้อที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง เหมือนในใบงานเลยนะคะ เด็กๆจะได้ไม่งงนะคะ สาม บรรทัดต่อมาค่ะ เว้นหนึ่งบรรทัดค่ะ สี่ ห้า เขียนให้ตรงแถวนะ ให้เป็นแถวนะคะ หก บรรทัดต่อมาค่ะ เจ็ด ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เดี๋ยวมันงง แปด เก้า สิบ มีใครเขียนเลขแบบไม่ต้องดูคุณครูได้ไหม สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วค่ะ เสร็จแล้วขีดเส้นปิดข้อความหนึ่งเส้นค่ะ เมื่อจบ เด็กๆอย่าลืมขีดเส้นปิดข้อความนะคะ ฝึกทำงานให้เป็นระเบียบนะ ฝึกฝนทุกวันทุกวันนะคะ เด็กๆจะเก่งเอง ต่อไปบรรทัดสุดท้ายเขียนอะไรคะ เขียนชื่อค่ะ เด็กชายเด็กหญิงอะไร ชั้นปหนึ่งทับสาม เขียนเสร็จแล้วค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วทำยังไง ไปดูใบงานของเด็กๆค่ะ คุณครูให้ใบงาน เติมยังไงนะ เวลาเขียนค่ะ เด็กๆเริ่มจากคำที่หนึ่งก่อนนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ คำว่า อ่านตามคุณครูค่ะ คำว่าถู ถออูถู รูปไหนนะที่เกี่ยวกับถูกำลังถูอะไรอยู่นะ เห็นไหมคะ ใครกำลังถูอะไรอยู่เห็นไหม ถูแขนถูขาถูพื้น ถูอะไรได้ทุกอย่างค่ะ ถูค่ะ เห็นหรือยังคุณครูเห็นแล้วนะ คุณครูเห็นแล้วค่ะ เขาอยู่ข้อที่สิบค่ะ เห็นหรือยัง นี่ค่ะ เด็กๆก็เอาคำว่าถูไปเติมใส่ข้อที่สิบของเด็กๆนะคะ อุ้ย อ่า สมุดของเด็กๆค่ะ ข้อที่สิบอยู่ตรงไหนนะ เติมคำว่าถูค่ะ ทอ อู ถู เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ คำที่สองค่ะ เด็กๆไล่จากซ้ายไปขวามือนะคะ เวลาเขียน เวลาอ่านงานนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ฟู ฟอ อู ฟู ภาพไหนหน้าที่เกี่ยวกับฟู ฟูทุกอย่างเลยค่ะ ขนมฟู หัวฟู อะไรฟูฟูเห็นไหมคะ คุณครูเห็นแล้วนะ อยู่ข้อที่แปดค่ะ เด็กๆเห็นไหม เด็กๆก็เอาคำว่าฟูไปเติมใส่ข้อที่เท่าไหร่คะ อ่า นั่นครูเปลี่ยนเป็นสีดีกว่าจะได้ไม่งงนะ ฟูคำว่าฟูสีเหลืองแล้วกันนะ อ่า ฟู เอ้า ทำไมไม่เปลี่ยนให้คุณครูนะ ฟู อยู่ข้อที่เท่าไหร่คะ แปด เด็กๆก็เอาคำว่าฟูไปเติมใส่ข้อที่แปดค่ะ ฟู แปดอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ค่ะ ฟอ ขีดให้สุดบรรทัดนะคะ ฟอฟันหางยาวนะคะ ฟออูฟู เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ เอาสีเขียวแล้วกันนะ คำว่าอะไรคะ ชู ชออูชู รูปไหนนะกำลังชูอยู่ ชูไม้ ชูมือ ชูแขน ชูขา รูปไหนคะ คุณครูเห็นแล้วนะ ข้อที่สิบสองค่ะ ชูค่ะ เขากำลังชูมือค่ะ เด็กๆก็เอาคำว่าชูไปเติมใส่ข้อที่สิบสองค่ะ เปิดไปที่สมุดของเด็กๆนะ คำว่าชูนะคะ ชออูชู เขียนให้แตกต่างจากขอไข่จากบอใบไม้นะคะ ชออูชู ได้หรือยัง ต่อไปค่ะ คุณครูยกตัวอย่างแค่ ไม่กี่คำนะ คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างหมดนะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ เด็กๆไล่ทีละบรรทัดนะคะ เวลาทำงานนะ ปลาทูค่ะ คำควบกล้ำค่ะ ปลออาปลา ออกเสียงปลาค่ะ ไม่ได้ออกเสียงปลานะ ถ้าปลาตัวนั้นไม่ถึงปลาหัวนะคะ ปลาทู เอ๊ะ ใครไม่รู้จักปลาทูเนี่ย คุณครูเห็นแล้วนะ ปลาทูนะ ข้อที่เท่าไหร่คะ สามค่ะ เด็กๆก็เอาคำว่าปลาทูไปเขียนใส่ข้อที่สามนะคะ เปิดสมุดของเด็กๆขึ้นมา อยู่ข้อที่สามอยู่ตรงไหนนะ ปลออาปลา เขียนสวยๆนะคะ ทออูทู พยัญชนะที่ออกเสียงว่าทอ ทอทหารนะคะ ปลาทูใช้ทอทหารนะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาทูค่ะ คุณครูขอยกตัวอย่างแค่สี่ข้อนะ เด็กๆต้องทำเองนะคะ เสร็จหรือยัง ต่อมาเด็กๆก็ไล่ รูหู คูนา ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ ทีละบรรทัดนะคะ อย่าไล่จากล่าง จากบนลงล่างนะคะ อันนี้คือการไล่งานที่ไม่ถูกต้องนะ เด็กๆต้องไล่จากซ้ายไปขวานะคะ เวลาอ่านหนังสือก็เช่นกัน เวลาเขียนหนังสือก็เช่นกันนะคะ เมื่อเด็กๆตอบครบทั้ง สิบสอง ข้อแล้ว อ่านออกเสียงให้คุณครูฟังด้วยนะคะ อ่านออกเสียงพร้อมสะกดด้วยนะ ยกตัวอย่าง สี่ ข้อที่คุณครูพาเขียน เวลาเด็กๆอ่านเด็กๆก็ต้องเริ่มตั้งแต่จากข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูไม่ได้เริ่มจากข้อที่หนึ่ง เพราะว่าข้อที่หนึ่งคุณครูยังไม่เติม คุณครูยกตัวอย่างแค่สี่ข้อที่คุณครูเติมแล้วนะ เวลานักเรียนอ่านค่ะ อ่านออกเสียงก่อนแล้วค่อยสะกดนะคะ ปลาทู ปลออาปลา ทออูทู ปลาทู ฟู ฟออูฟู ถู ถออูถู ชู ชออูชู เด็กๆฝึกอ่านให้เก่งๆนะคะ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอการอ่านมาให้คุณครูฟังด้วยนะ การอัดคลิปค่ะ คุณครูขอให้นักเรียนแนะนำตัวก่อน เพื่อให้เป็นสเต็ปเดียวกัน จะได้น่ารัก แล้วก็สามารถเก็บงานไว้ด้วยได้นะ ได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูเป็นเด็กหญิงฤทัยรัตน์ คุณครูก็จะอัดคลิปว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฤทัยรัตน์โสม้าว วันนี้จะมาอ่านคำสระอู คำที่หนึ่ง คำที่สอง คำที่สาม คำที่สี่ อันนี้คือยกตัวอย่างการอัดคลิปนะคะ แนะนำตัวก่อนนะสำหรับวันนี้ค่ะ ชั่วโมงภาษาไทย คุณครูเก๋ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ